ทำหมันแล้วทำให้อ้วนขึ้น อยากสอบถามว่าทานโปรตีนจะช่วยลดความอ้วนในคนทำหมันได้ไหมคะ
ทำหมันนะไม่ใช่ใช้ยาคุม
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำหมันแล้วมันจะอ้วนได้ยังไงถ้าไม่กินเพิ่ม ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง คือ ผมก็รับฟังจาก คนที่ผมรู้จักที่เขาเป็นผู้หญิงนะครับว่า บางคนเขามีความเครียดมากเรื่องเขากลัวว่าเขาจะตั้งท้องโดยไม่ได้ตั้งใจ นะครับแต่เรื่องภายในครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็ไม่กล้ากัดไม่ไม่กล้าที่จะขัดใจอีกคนหนึ่ง นะครับแต่ความกังวลมีอยู่ตลอด กลัวว่าถ้ามีขึ้นมาอีกคนหนึ่งมันจะมีปัญหาเยอะมากหรือทำให้เขาเหนื่อยกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นความกังวลเนี่ยจะทำให้เขา ไม่ได้กินเพลิดเพลินเพราะมันมีความวิตกกังวลกินไม่มันแน่นอนมีบางคนวิตกแล้วกินเพิ่มแต่คนส่วนใหญ่เวลาวิตกแล้วจะกินน้อยลง ทีนี้พอไปทำหมันแล้ว ความกังวลเรื่องที่อาจจะมี ลูกโดยไม่ได้ตั้งใจมันหายไปเลย คราวนี้ความสบายใจมาแทน
อืม
นะครับไม่ต้องวิตกแล้ว ก็อาจจะผ่อนคลายพอผ่อนคลายก็อร่อยอร่อย ก็รู้สึกอร่อยอร่อยเพิ่มขึ้นมากกว่าอีกอย่างหนึ่ง คนที่จะทำหมันเนี่ยก็มักจะมีลูกมากแล้ว หลายคนหน่อยและคำว่าลูกมากและหลายคนหน่อยย่อมต้องมีอายุมากกว่าคนที่มีลูกน้อย นะครับหรือยังอายุน้อยๆอยู่ พออายุเพิ่มขึ้นแล้วไปทำหมัน ก็กินเพิ่มด้วยความสบายใจแล้วก็ การออกกำลังกายก็อาจจะน้อยกว่าคนอายุน้อย
อืม
อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้น้ำหนักขึ้นนะครับ คงไม่เกี่ยวกับการทำหมัน นะครับ แยกให้ออกนะครับทำหมันกับใช้ยาคุมเนี่ย
อืม
ในยาคุมเนี่ยผลข้างเคียงเขาคืออ้วนเลยล่ะนะครับเจอได้
อืม
บ่อยพอสมควรนะ ทำหมันไม่น่าใช่หรอกครับ ลองไม่ค่อยมีจะกินเหมือนผมที่มาทำ ไอ เอฟ เหมือนผมเนี่ยพร้อมลงหมดอะครับ